ในเรื่องการคุกคามในที่ทำงานหรือ workplace harassment เนี่ย มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่องค์กรจะต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะในบทบาทของความเป็นหัวหน้างานของท่านเนี่ยจะต้องระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นจากการที่ลูกน้อง ละเมิดกันล่วงเกินกันหรือคุกคามกัน หรือแม้แต่ท่านเองในฐานะที่เป็นผู้บัญชาก็จะต้องไม่คุกคามไม่ล่วงเกินลูกน้องเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งในเรื่องที่เป็นการคุกคามกันในที่ทำงานนะที่ เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องที่องค์กรต่างๆจะต้องมากำหนดมาตรการวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการคุกคามกันเนี่ยคือการคุกคามทางเพศนะครับหรือ Sexual Harassment นะ ในหลักสูตรที่ผมไปเป็นวิทยากรให้กับหลายๆองค์กรชั้นนำนะครับทางฝากฝั่งองค์กรทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ที่จัดอบรมหลักสูตรเรื่อง Workplace Harassment Reduction นะครับ ผมจะ ถามเป็นเวิร์กช็อปเป็นข้อมูลเสมอว่า พฤติกรรมใดบ้างที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการคุกคามทางเพศนะครับเพราะพูดคำว่าคุกคามทางเพศอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ get มันไม่เคลียร์มันไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยพฤติกรรมที่เข้าข่ายการคุกคามทางเพศมันได้แก่เรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้าไปดูตามตัวบทกฎหมาย คำว่าคุกคามทางเพศเนี่ย ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตราสิบหกจะใช้คำว่าล่วงเกินทางเพศ คำว่าล่วงเกินทางเพศเนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าศัพท์ราชบัณฑิตนะครับเขาว่ายังไงบ้างคำว่าล่วงเกินทางเพศศัพท์ราชบัณฑิตก็จะหมายความว่าเป็นการแสดงอาการเกินสมควรต่อผู้อื่นโดยล่วงจารีตประเพณีหรือจรรยามารยาท ด้วยการลวนลามเช่นล่วงเกินในลักษณะชู้สาวด้วยการพูดหรือกระทำเกินสมควรเช่นพูดจาลวนลามจับมือหรือแขนอย่างเงี้ย รวมทั้งการดูหมิ่น รวมทั้งการสบประมาทไอ้คำว่าคุกคามหมายถึงแสดงอำนาจด้วยกิริยาวาจาทำให้หวาดกลัวนะครับหรือทำให้เกิดความรำคาญมันหมายถึงการเบื่อเดือดร้อนใจระคายเคืองใจแบบนี้นะ ดังนั้นแปลว่าพฤติกรรมใดก็แล้วแต่ที่เป็นการแสดงอาการเกินสมควรนะครับ โดยการลวนลามโดยการดูหมิ่นโดยการสบประมาทเนี่ยมันก็เข้าข่ายเป็นการคุกคามทางเพศหมดเลย นะครับ ไอ้การคุกคามเนี่ย มันอาจจะเป็นไปด้วยการแสดงกิริยาหรือวาจาก็ได้นะครับ คือมันทำให้เกิดผล คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาเกิดความระคายเคืองใจเบื่อหน่ายใจนะครับเดือดร้อนรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแบบนี้นะครับมันก็เข้าข่ายพฤติกรรมการคุกคามอย่างที่ว่าแล้วนะ ไอ้การคุกคามทางเพศเนี่ยมันพนักงานทำกับพนักงานก็ได้นะ พนักงานทำกับหัวหน้างานก็เข้าข่ายนะ หัวหน้างานทำกับพนักงานก็ได้และไอ้เรื่องหลังเนี่ยหัวหน้าทำกับพนักงานเนี่ยมันจะหนักหนาเลยนะครับเพราะกฎหมายก็บัญญัติโทษไว้สูงเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นการทำกับคนเพศสภาพเดียวกันหรือต่างเพศสภาพก็ได้หรือต่างรสนิยมทางเพศก็ได้ นะครับคุกคามทางเพศหรือ sexual harassment เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่เราต้องต้องไปกำหนดกัน ว่าตกลงแล้วการแสดงออกการปฏิบัติด้วยการแสดง วาจากิริยาท่าทางน้ำเสียงคำพูดหรืออะไรก็ตามที่เข้าข่าย เป็นเรื่องของการคุกคามทางเพศบ้างนะฮะ ขอสรุปเป็นสักห้ากลุ่มแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ การคุกคามทางเพศลักษณะแรกที่จะได้ยินอยู่เสมอคือการ คุกคามด้วยสายตา คุกคามด้วยสายตาเช่นจ้องมองเรือนร่างมองช้อนใต้กระโปรงจ้องมองหน้าอกของผู้ถูกจ้องจนเขารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจคนรอบข้าง ก็รู้สึกได้เช่นเดียวกันนี่เป็นต้นนะ แบบที่สองคือการคุกคามด้วยวาจาเช่นพูดวิจารณ์รูปร่างพูดวิจารณ์สวดทรงที่ส่อไปในทางเพศ พูดชักชวนให้กระทำการใดๆในที่ลับตาคน ผู้ชักผู้ถูกชักชวนเนี่ยเขาไม่เต็มใจ พูดในเรื่องตลกลามกทางเพศพูดจาแทะโลมพูดเรื่อง ที่มันไม่เหมาะไม่ควรจะส่อไปในทางเพศแบบเนี้ยอันนี้เป็นการคุกคามด้วยวาจานะครับ การคุกคามทางกายก็มีเช่นการสัมผัสรูปร่างผู้อื่นการลูบคลำการถูไถอวัยวะในร่างกายอย่างมีนัยยะทางเพศนะฮะ การฉวยโอกาสกอดรัดการดึงมานั่งตักการตามตื้อโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เล่นด้วยการเดินต้อนเข้ามุมหรือขวางทางเดินการส่งจูบเลียริมฝีปาก ทำท่าน้ำลายหก ที่มันมีพฤติกรรมส่อไปในทางเพศน่ะไม่ว่าจะใช้มือหรือเคลื่อนไหวร่างกายก็แล้วแต่นะครับเข้าข่ายหมดเลยนะ ลักษณะที่สี่คือการแสดงรูปภาพวัตถุหรือข้อความที่เกี่ยวกับทางเพศนะเช่นการเปิดภาพโป๊การติดภาพโป๊ในที่ทำงานนะครับการตั้ง screen saver เป็นภาพโป๊ภาพลามกอนาจารอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ก็เข้าข่ายคุกคามทางเพศเช่นเดียวกัน อันที่ห้า คือการกระทำทางเพศที่มีลักษณะเป็นการแลกเปลี่ยนประโยชน์ระหว่างกัน นะครับเช่นการให้สัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์เช่น เอื้อตำแหน่งหน้าที่การงานให้ ผลการเรียนดีมีทุนการศึกษาให้เพิ่มเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งการต่อสัญญาจ้างทำงาน โดยแลกกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศ หรือการกระทำอย่างอื่นในทางเพศแบบเนี้ยก็เข้าข่ายคุกคามทางเพศทั้งนั้นนะครับ มันเป็นความจำเป็นที่องค์กรต่างๆเนี่ย จะต้องมากำหนดให้ชัดเจนว่า ไอ้พฤติกรรมที่เป็นการล่วงเกินล่วงละเมิดหรือการคุกคามทางเพศมันได้แก่เรื่องอะไรบ้างเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะจะต้องไป ไปทำการสอบสวนดำเนินการทางวินัยกับพนักงานที่กระทำผิดเราจะได้รู้ว่าอ้อความผิดลักษณะเนี่ยเป็นการเป็นการกระทำผิดนะครับตามข้อบังคับการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามทางเพศซึ่งแน่นอน องค์กรก็ต้องไปปรับปรุงไปปรับข้อบังคับการทำงานนะครับให้มันมีการกระทำแบบนี้แต่จะเขียนเป็นระเบียบออกมาหรือไปปรับแก้ที่ข้อบังคับการทำงานก็สุดแท้แต่องค์กรจะเลือกปฏิบัตินะครับแต่ต้องชัดเจนเพราะเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องสื่อสารให้พนักงานทราบว่าพฤติกรรมใด เป็นเรื่องของการคุกคามทางเพศซึ่งห้ามปฏิบัติ และจะได้รับผลนะครับโดยปกติเราควรจะต้องตั้งค่าไว้ให้มันเป็นพฤติกรรม ที่เป็นการกระทำผิดร้ายแรงซึ่งองค์กรสามารถที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้เลยนะครับ